สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจุฑามาศกำจรเมนุกูลคลังจังหวัดมุกดาหารนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องความคืบหน้าโครงการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ หลังจากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารได้มีการตรวจสอบการลงทะเบียนครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะคะ ในอนาคตอันใกล้นะคะ ทางผู้ลงทะเบียนนะคะ ก็เตรียมที่จะเข้าสู่กระบวนการต่อไปคือการตรวจสอบสิทธิคุณสมบัตินะคะว่าผ่านครบถ้วนตามที่ทางกระทรวงการคลังกำหนดไว้ แปด ข้อหรือไม่นะคะ ซึ่งณขณะนี้ ได้รับแจ้งว่าทางกระทรวงการคลังจะมีการประกาศผลในเร็วๆนี้นะคะ โดยวิธีการที่ทางท่านจะเข้าไปตรวจสอบสิทธิคุณสมบัติว่าผ่านหรือไม่นะคะ ท่านสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้ สาม ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกก็คือท่านสามารถตรวจสอบได้ด้วยตนเองนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรืออีกเว็บไซต์หนึ่งค่ะ คือ welfare dot m o f dot g o dot t h ค่ะ หรือท่านสามารถที่จะไปติดต่อที่หน่วยรับลงทะเบียนที่อยู่ใกล้บ้านท่านได้นะคะ ซึ่งในจังหวัดมุกดาหารนะคะ ท่านก็สามารถที่จะเข้าไปในหน่วยลงทะเบียนได้ได้แก่ หนึ่ง สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร สอง ธนาคารออมสิน สาม ธนาคารธกส สี่ ธนาคารกรุงไทย และ ห้า ก็คือที่ว่าการอำเภอทุกแห่งนะคะ ช่องทางที่สามค่ะ ท่านสามารถที่จะเข้าไปติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง หรือสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือ call center เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เมื่อท่านตรวจสอบแล้วท่านผ่านคุณสมบัติ หลังจากนั้นให้ท่านไปยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคาร สาม แห่งนะคะ โดยถือบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดไปด้วยนะคะ ธนาคารที่ท่านสามารถติดต่อได้นะคะ ก็คือ หนึ่ง ธนาคารออมสิน สอง ธนาคารธกส และ สาม ธนาคารกรุงไทยค่ะสำหรับสำนักงานคลังนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องที่จะมาเล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หากท่านมีข้อสงสัยประการใดนะคะ ท่านสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหารเบอร์โทร ศูนย์ สี่ สอง หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง หรือติดต่อข้อมูลข่าวสารนะคะ ท่านสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหารได้ค่ะ